เอากระป๋องไปทำอะไรนะฮะ
ค่ะกระป๋องนะคะจะนำไปทำเป็นขาเทียมได้ค่ะ โดยมูลนิธิก็จะนำไปเสริมสร้างเป็นขาเทียมให้กับผู้ที่ไม่มีทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายที่จะสร้างขาเทียมเองอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะติดต่อมาทางมูลนิธิขาเทียม
อื ม
ซึ่งก็จะถูกกว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าขาเทียมเนี่ยถ้าไปซื้อหรือว่าไปจัดซื้อเองเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง
อะไรเงี้ยค่ะใช่ ใช
ค่อนข้างสูง
่ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีโครงการหลากหลายโครงการที่มีขาเทียมแบบว่าเขาเรียกว่าเอื้ออำนวยให้กับสำหรับคนที่ต้องการขาเทียม
มาก
นี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการครับคุณไนท์นะฮะที่เราจะได้มีขาเทียมให้กับผู้ที่ขาดแคลนด้วย
ใช่
ค่ะ
นะฮะกับโครงการดีๆตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราขยับด้านไปไปทางด้านนี้สักนิดนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีการการเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีให้เกียรติขึ้นสู่ด้านบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับบนเวทีครับ
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุดรธานี ท่านสื่อมวลชน ผู้เข้าร่วมงานรวมทั้งพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงทุกๆท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ได้มีโครงการเช่นนี้มาลงที่จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากว่าอุดรธานีนั้นนะครับถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจ แล้วก็มีคนที่เข้ามายังจังหวัดอุดรธานีมากมาย ในอดีตที่ผ่านมาทุกท่านก็คงทราบครับว่าอุดรธานีนั้นถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนมาท่องเที่ยวมาสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขอยู่จังหวัดอุดรธานี แต่ด้วยเหตุของวิกฤตโควิดนะครับ จึงทำให้นะครับปริมาณคนนั้นนะครับก็ลดลงตามที่ทุกท่านได้รับทราบ ก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดอุดรธานี แต่ว่าเป็นทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นหลังจากที่วิกฤตโควิดผ่านไปนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ต้องเห็นความสำคัญกับเรื่องของการกระตุ้นนะครับด้านเศรษฐกิจ แล้วก็กลับให้จังหวัดต่างๆนั้นมีชีวิตชีวากลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งครับ ที่พวกเราเองนั้นได้รับการตอบตอบรับนะครับ แล้วก็ได้รับสิ่งที่ทางรัฐส่วนกลางนั้นได้มาจัดกิจกรรมให้กับเรา ผมต้องเรียนว่าการจัดในแต่ละครั้งนั้นก็ยังคงต้องใช้มาตรการที่เรียกว่า กิจกรรมที่จะต้องมีมาตรการที่เรียกว่า New Normal นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันในการดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็แล้วก็ตัวท่านด้วย สำหรับในวันนี้นะครับทราบว่ามีศิลปินต่างๆมากมาย แล้วก็ความสุขตรงนี้ก็คงจะมอบให้กับทุกท่าน ผมเชื่อว่าในวันนี้จะเป็นความสุขของทุกคนที่มาณที่แห่งนี้ แม้ว่าในวันนี้จะมีอีเวนต์ต่างๆอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือพายนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยที่บริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ การจัดงานโอท็อปนะครับที่บริเวณทุ่งศรีเมือง แล้วก็ที่นี่ก็คืออีสาน ม่วน มิวสิค เฟสติวัล ผมเชื่อว่าคนจะหมุนเวียนกันนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่จะให้ทุกคนมามีความสุขในช่วงของค่ำๆนะครับ ก็ธรรมดาครับ คนอุดรก็จะมาประมาณสักช่วงสองทุ่มสามทุ่มนะครับ เป็นต้นไปก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ ร้านค้าร้านขายก็คงจะต้องเตรียมตัวนะครับ ในการที่จะนะครับให้กับทุกท่านได้มาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็รับประทานด้วย ต้องขอขอบคุณนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณนะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเจ้าของสถานที่นะครับ ซึ่งวันนี้เองท่านผู้บริหาร UDTown นะครับ ท่านก็มาร่วมเปิดด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการจัดในครั้งนี้กับงานอีสาน ม่วน มิวสิค เฟสติวัล นะครับ ที่มอบให้กับชาวจังหวัดอุดรธานี และผู้คนที่มาในวันนี้ทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเรียนเชิญท่านภาวนาประจิตท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีและท่านฤทธิเดชโคสารประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีรวมถึงท่านภาสกรวีรชาติยานุกูลพิธีเปิดของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะ
มีวิธียังไงคะ
จำลองในการใช้ชนวนการจุดบั้งไฟ
อ๋อ
อ่านะครับ
นี่มีบั้งไฟขึ้นมาแล้วนะคะ
ท่านจะเห็นบั้งไฟนะครับอยู่ด้านหลังของเรา
ค่ะ
นะครับเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสานนะฮะเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับท่านครับบั้งไฟจะอยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวท่านจะกดสวิตช์จุดชนวนบั้งไฟ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอจุดชนวนบั้งไฟเสร็จแล้ว
พี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆสื่อมวลชนคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ที่อยู่ระดับนี้โอเคใช่ไหมคะ
นะครับวันนี้สามท่าน
ท่านคะเล็งขึ้นข้างบนนะคะอย่าเล็งตรง
ท่าน ท่านท่านอย่าหยอกกันในวันนี้นะฮะ
<laughs> And that is uh, what you see that is a grow one that is just like a fireworks.
นะครับ
You see that the symbols of the uh, uh, Udon Thani.
หลังจาก ครับผมหลังจากนั้นชนวนติดแล้วเปรียบเสมือนการจุดบั้งไฟ
Yeah. ค่ะ อ่า
นะครับบั้งไฟก็จะวิ่งขึ้นแล้วทุกอย่างก็จะมาพร้อมกัน
โอ้ ค่ะ
นะครับถ้าทุกคนพร้อมหรือยังครับสื่อมวลชนพร้อมไหมฮะพร้อมจะจับภาพร่วมกันไหมครับ
<laughs> พร้อมหลบด้วยนะคะ
พร้อมหลบด้วยนะครับ ท่านประธานในพิธีของเราท่านผู้อำนวยการท่านผอนะครับท่านประชาสัมพันธ์รวมถึงท่านผู้บริหารของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า
ค่ะ
UDTown ของเราถ้าพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะฮะ
พร้อมนะคะ
ห้า
five
สี่
four
สาม
three
สอง
two
หนึ่ง
one. That is all the fireworks to This is the grand ceremony of ม่วน Music Festival. Wow. Wow.
พลุของเรา ห้าสิบ วินาที
ห้าสิบวินาที This is of the fireworks.
ห้าสิบวินาทีนะฮะ
Wow.
เสียงปรบมือครับ
And this is for the our grand ceremony for Moon Music Festival.
ครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับโอ้ยยิ่งใหญ่มากๆทำไมฮะ
ค่ะ คุณได้ยินเสียงดิฉันปะ ดิฉันไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเลย
<laughs> นี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็อลังการยิ่งใหญ่ด้วยนะครับเรียนเชิญท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกของงานอีสานม่วนนะครับ
ค่ะ
Music Festival ของเราครับ
อย่าลืมค่ะงานของเราจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ใครที่พลาดวันนี้ไปก็สามารถที่จะมาร่วมในวันพรุ่งนี้ได้ หรือใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ อย่างที่ท่านประธานได้บอกว่าคนอุดรนี่เขาจะจะม่วนกันตอนดึกๆ
ครับ
เขาจะออกประมาณสองทุ่มเนาะ
อ่านะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
โดยประมาณ
แล้วก็อลังการยิ่งใหญ่เหมือนจุดบั้งไฟกันเลยทีเดียว
ดิฉันนึกว่างานเขาดาวแล้วนะคะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้
<laughs> ยิ่งใหญ่จริงๆครับกับงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับอีสาน ม่วน มิวสิค เฟสติวัล ครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับท่านฤทธิเดชโคสารครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนะครับรวมถึงท่านภาวนาประจิตท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
สำนักงานอุดรธานีนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารครับคุณภาสกรวิรชาติยานุกูลนะครับกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้า
ค่ะ
UDTown พร้อมแล้วครับผมด้านหน้าเวทีทุกท่านพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วด้านหน้าเวทีส่งเสียงกับคุณก้องห้วยไร่ครับ
ห้วยไร่ค่ะ
ขอเสียงคนอุดรดังๆจักเทือหน่อยแล้ว เชื่อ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  ไปมีจอยบ่หวนคืนมา อุดรธานีร้องท่อนต่อไปให้ดังจนถึงสกลนคร หนองบัวลำพูหนองคายขอนแก่น
ใครที่มากับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้บนโต๊ะของคุณมีขวดน้ำพลาสติกห้าขวด มีไหมคะ ยกมือเลย
ใช่ค่ะนำมาให้ที่หน้าเวทีได้เลย
แบบไหนก็ได้ฮะ
มีนี่ไงให้ถึงห้าขวดนะ
นะคะ
แบบไหนก็ได้ครับเอาขวดมาเลยฮะมาแลกถุงผ้าของเราได้เลยครับสมาร์ทโฟนมาเลยครับมาแสดงว่าเราเข้าหน้าเพจแล้วก็กดไลค์นะฮะ
ใช่
กดไลค์นะคะ
อีสาน ม่วน มิวสิคเฟสติวัลครับไม่จำกัดครับมาเลยฮะ
ฟอนพี่น้องฟ้อนฟ้อนอยู่โต๊ะเฮาก็ได้บ่แค่ผู้ใดอย่าเลย
I cannot give you everything, you know I will try go.
เยี่ย
I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. You are just young, dumb and blue, but feel you got love to get the pepper young, dumb, young, young, dumb and blue.
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากพบกับเจ้า สุดยอดอยากสิอยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ ให้มันนวลน้องต้องให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบางคำน้อย ให้ได้เป็นคนหักไปยอมกันแล้วคนคอยสุดท้ายเหลือแต่หอยกับรอยยิ้มเออเออ
บอกแม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางหวานแห่ลงดักก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใดเฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากลายหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่
ก่อนศิลปินที่ทุกคนรอคอยเราแจกแบบง่ายๆเลยเหมือนเดิม
ยังไงดีครับ
เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะคะชื่องานของเราเลยค่ะ อีสาน ม่วน มิวสิค เฟสติวัล Music Festival เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็คลิกไลค์โชว์หน้าเวทีของเราพร้อมกับนะคะกระเขาเรียกว่าอะไรนะขวดน้ำหนึ่งขวด
ขวดน้ำหนึ่งขวดขวดเปล่านะฮะขวดเปล่าเราขอขวดน้ำ
ค่ะ
อ่าขวดเปล่าหนึ่งขวดนะครับนำมาแลกกระเป๋าผ้าพร้อมกับ่การหลักฐานการกดไลค์แฟนเพจอีสาน
ใช
ม่วน มิวสิค เฟสติวัลท่านใดที่ยังไม่ได้กดเข้าไปเลยครับพิมพ์คำว่าอีสาน
ค่ะ
ม่วนภาษาไทยก็จะขึ้นมาแล้วมีโลโก้งานของเราเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของเราได้
ค่ะ
บ่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันจบแบบนี้ ขอโทษอีหลี ที่น้องนั้นมีคนใหม่ บ่ได้คิดเลย ว่าน้องต้องเลิกกับอายน้องก็แค่เหงาใจ ตอนที่อายบ่อยู่ บ่ได้อยากให้เรื่องของเรามันจบแค่ตรงนี้ แต่น้องก็ยังคิดฮอดอายทุกวินาที ขอโทษได้บอกขอโทษกับที่น้องเฮ็ดลงไป ใจอายอยู่ว่าผ่านไปแล้วเรื่องของเฮามันจบสิกลับมาคบกันจังใดแม้ว่ามันเป็นไปบ่ได้ก็อยากให้อายบอกไว้ เด้อว่าน้องยังบ่ลืม
และฝากทุกท่านนะครับ ติดตามในเพจอีสาน "ม่วน มิวสิค เฟสติวัลนะครับว่าครั้งต่อไปเราจะไปม่วนกันที่ไหน
ถูกต้อง
นะครับฝากกดติดตามกันไว้ศิลปินอยากได้แบบไหน อยากให้มีอะไรภายในงานเข้าไปคอมเมนต์กันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อยากฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับแคมเปญของ Amazing ไทยเท่ของเรา คุณเป็นไทยคุณก็สามารถเท่แบบไทย ๆ ได้นะคะ โดยการท่องเที่ยวในหลายรูปแบบว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนก็ดี หรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างจังหวัดอุดรธานีของเรานะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชม แล้วก็มาพบปะกับพี่น้องชาวอุดรธานีในสถานที่ท่องเที่ยวต่าง ๆ ได้อีกมากมายค่ะ
ครับก่อนกลับเดินผ่านด้านหน้านะครับ อย่าลืมแวะถ่ายภาพนะครับเซลฟี่กันสักหน่อยนะครับนำไปโพสต์แล้วเดี๋ยวทีมงานติดแฮชแท็กกันไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อีสาน "ม่วน มิวสิค เฟสติวัลนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะเข้าไปสอดส่องนะฮะแล้วก็นำภาพเข้ามาอยู่ในเพจของเราด้วย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือและให้ความสนุกสนานนะครับความม่วนกับคอนเสิร์ตอีสาน "ม่วน มิวสิค เฟสติวัลครับวันนี้เราสองคนคงต้องลากันไปก่อนแล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะ
ความม่วนยังไม่หมดนะครับติดตามในเพจกันต่อเนื่องได้นะครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีคร
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ับ